ครับกลับมาติดตามรับชมอีสานเช้านี้กันต่อครับ ช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศครับของงานประเพณีสงกรานต์ที่มีการจัดมานะครับเป็นประจำทุกๆปี ซึ่งวันนี้เองในช่วงสนทนาสดนะครับจะได้ร่วมพูดคุยนะครับได้รับเกียรติจากพระมหาสุวัฒน์กิติเมธีเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำนะครับ รวมไปถึง นายสุวัฒน์บุญจูงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดนะครับ ก็มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับและสวัสดีท่านนายกด้วยนะครับ นะครับ งานประเพณีในเรื่องของ งานสงกรานต์ไทยอุบลแห่ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อเงินประจำปี 2568 งานนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ หลวงพ่อนะครับได้เล่าถึงงานประเพณีกันสักนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของงานแห่ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อเงินแบบนี้จัดขึ้นมาได้ยังไงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เจริญพร เบื้องต้นต้องปรารภถึงว่าปฐมบทของการปรากฏนามหลวงพ่อเงิน700ปี แห่งวัดปากน้ำบุงสะพังตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อันนั้นเป็นปฐมบทของการได้จัดงาน สงกรานต์ไทยอุบลแห่ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อเงิน ซึ่ง ขออนุญาตปรารภ ในส่วนของประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อเงิน700ปีแห่งวัดปากน้ำบุงสะพังก่อนว่า ปรารภไปถึงปี 2515 ในสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ หรือที่ชาวบ้านจะเรียกกันคุ้นติดปากด้วยความเคารพนับถือว่ายาทานบุญจันทร์หรือหลวงปู่บุญจันทร์นั่นแหละ เป็นเจ้าอาวาสสมภารวัดปากน้ำบุงสะพัง ในปี 2515 นั้นท่าน ได้สร้างอุโบสถ ตามคำนิมิตนิมนต์ของชีปะขาวหรือตาปะขาวมานิมนต์ท่านในนิมิต ว่าให้หลวงปู่สร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จเถิด ส่วนว่าทุนนั้นโยมจะเป็นผู้หาถวาย ก็ท่านจึงได้สร้างอุโบสถแล้วเสร็จพอสร้างอุโบสถไปนั้น ตาปะขาวท่านเดิมนี่แหละก็มาเข้านิมิตหลวงปู่ในคืนหนึ่ง แล้วก็กราบนิมนต์หลวงปู่อย่างหนึ่งว่าหลวงปู่ ตอนนี้นะที่วัด ป่าพระพิฆเนศหรือป่าคเนศหรือดงคเนศที่ชาวบ้านเรียกกันนะ ยังมีของล้ำค่าอยู่หลายอย่างเลย สิ่งนี้ มีเจ้าของสิ่งนี้ไม่มีเจ้าของในความฝันน่ะในนิมิตน่ะ ตาปะขาวท่านจะบอกเลยว่าตรงนี้มีอะไรอยู่ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีเจ้าของไหมหรือตรงนี้ไม่มีเจ้าของ แต่ใจความสำคัญคือว่าชีปะขาวท่านบอกว่า มีของล้ำค่าอยู่อย่างหนึ่งเป็นพระพุทธรูปเนื้อเงินซึ่งไม่ควรที่จะถูกเก็บไว้ในแผ่นดิน แต่ว่า จะถวายหลวงปู่ แต่หลวงปู่ต้องรับปากจากโยมก่อนว่าเมื่อ โยมถวายไปแล้วหลวงปู่ต้องรักษา ไว้เป็นศาสนสมบัติ ไว้ให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้ หลวงปู่ท่านก็ตบปากรับคำว่าอาตมาจะรักษาไว้อย่างดีให้เป็นสมบัติของลูกของหลานของบ้านของเมือง ชีปะขาวท่านก็เลยบอกว่า งั้นหลวงปู่ก็ไปตามที่โยมบอกนี้ก็แล้วกัน พอตื่นเช้ามาหลวงปู่ท่านตื่นจากจำวัด ก็ นั่งทำวัดเช้าปฏิบัติสมณธรรมของท่านตามปกติ ด้วยอาการอิ่มเอิบประดุจหนึ่งว่าวันนี้จะได้ของมงคลสูงสุด พอเช้ามาท่านก็พาลูกศิษย์ท่านไป ที่ดงพระคเนศหรือวัดป่าพระพิฆเนศในปัจจุบันนี้แหละ ด้วยความอิ่มเอิบใจลูกศิษย์ 4-5 คนไปด้วย พอไปถึงป่านั้น ท่านก็ จุดธูปเทียนระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยก่อนในเบื้องต้น และก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางผู้ปกปักรักษาดงพระคเนศนั้น ว่าวันนี้ได้มาตามคำนิมนต์ของท่านชีปะขาวซึ่งท่านไปนิมนต์มาในเมื่อคืน พอบอกกล่าวเสร็จด้วยกัลยาณจิตที่หลวงปู่ท่านตั้งไว้ ปรากฏว่า มีลมพัดมาแต่ไม่แรงนะโยมแค่พัดพอเป็นลม
ครับ
แต่ปรากฏว่าลมที่พัดมาไม่แรงซึ่งไม่สามารถที่จะทำอันตรายแก่สิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ปรากฏว่าต้นตาลที่อยู่ในป่าพระพิฆเนศนั้น ล้มลงแต่ล้มในลักษณะที่ทวนลม ท่านก็บอกลูกศิษย์ที่ไปด้วย 4-5 คนว่า ให้ไปขุด ตรงปลายต้นตาลนั่นแหละ แล้วจะเจอ ท่านบอกอย่างนี้ลูกศิษย์ก็ไปขุดกันขุดลงประมาณสัก คนยืน ก็จะเจอ แผ่นศิลาที่วางอยู่ในลักษณะของกล่อง ท่านก็บอกให้ลูกศิษย์เอาขึ้นมา พอเปิดกล่องศิลานั้นก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของทรายขาวละเอียด พอนำทรายนั้นออกจึงพบเป็นพระพุทธรูปเนื้อเงินบริสุทธิ์ท่านจึงนำมาประดิษฐานไว้วัดปากน้ำบุงสะพังตั้งแต่ปี 2515 เจริญพร
อันนี้ก็คือเป็นประวัตินะครับของหลวงพ่อเงิน ถ้าพูดถึงงานประเพณีนะครับเข้าประเด็นงานประเพณีไทยอุบลสงกรานต์นี้ที่เป็นการแห่ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อเงินอันนี้งานนี้จัดขึ้นมาทุกปีไหมครับหรือว่ามีที่ไปที่มาไงครับสำหรับงานแห่ดอกไม้ครั้งนี้ครับ
ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม นายสุวรรณบุญจูงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุลาดนะครับสำหรับ การ จัดแห่ประเพณีดอกไม้นี่แห่มานานนะครับประมาณได้ ปีนี้เป็นปีที่18นะครับซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่แต่ที่เรามา นำมาให้มันเป็นที่ยิ่งใหญ่ก็คือเราจะพยายามฟื้นฟูพยายามรักษาตรงนี้ไว้นะครับก็ ทำมา ปีนี้เป็นปีที่2ที่เรามาแห่
ครับ
นะครับ ที่ปรากฏต่อสายตาพี่น้องประชาชนก็เป็นปีที่2นะครับ
อืม อันนี้คือปีที่2แล้วอันนี้ก็อยากให้เล่าย้อนกลับไปครับปีที่ผ่านมารูปแบบของการจัดงานรวมไปถึงผลตอบรับปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับท่านนายกครับ
จากที่เรา ผลตอบรับนะฮะจากที่เรานั้นชาวบ้านในตำบลนะฮะคือพูดง่ายๆคนท้องถิ่น
ครับ
แม้ผู้คนเฒ่าคนแก่นั้นเห็นแล้วก็แทบร้องไห้เพราะว่าเขา ทำคิดได้ยังไงว่าเอาประเพณีตัวนี้กลับคืนมาลักษณะนี้ครับผม
อ๋อแล้วคราวนี้เห็นว่าปีนี้วันจัดงานจัดถึง3วันก็คือวันที่13ถึงวันที่15เมษายนเลยใช่ไหมครับแต่ละวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรแบบไหนบ้างครับท่านนายกครับ
ครับ ใช่ครับ ในวันที่13นะครับจะมีประเพณีแห่เทียน ขออภัยครับประเพณีแห่หลวงพ่อเงินนะครับก็
ครับ อา
ประเพณีแห่หลวงพ่อเงินซึ่งปีนี้ทางอำเภอนะครับได้ยกระดับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอ นะครับแล้วก็จะถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะมีหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับได้มาร่วมไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวและกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอจังหวัดนะครับได้ให้ความสนใจในงานนี้
ครับ
เป็นอย่างดีครับและที่สำคัญก็คือได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทางวัดปากน้ำบุงสะพังจากผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับผม
อืมแล้วทีนี้ถ้ารวมพูดถึงสถานที่การจัดงานนี้เราจัดภายในวัดเลยไหมครับหรือว่าจัดตรงไหนครับท่านนายกครับ
สถานที่จัดงานนี้นะครับมันจะมีการจัดงานนี่จะเริ่มจัดงานในวันที่13นะครับวันที่13นี้จะเป็นพิธีบวงสรวงเชิญหลวงพ่อเงิน700ปี
อา ครับ
จากวัดป่าพิฆเนศนะครับแล้วก็จะเป็นขบวนแห่ทำเป็นขบวนแห่จากโรงเรียนบ้านปากน้ำเข้ามาสู่วัดปากน้ำครับซึ่งปีนี้ขบวนแห่นั้นจะมีอยู่ประมาณเกือบ20ขบวนนะครับ
20ขบวนนี้เป็นจากชุมชนในพื้นที่เหรอครับ
ครับจากชุมชนในพื้นที่และจากการสนับสนุนจากชุมชนอื่น
อืม
หรือที่อื่นที่ มีความศรัทธาและเลื่อมใส ในหลวงพ่อเงินนะครับเขาจะมีการมาร่วมขบวนแห่นะครับเพื่อเป็นการ
อา
ทำบุญทำกุศลเป็นสิริมงคลให้กับ ผู้ที่มาร่วมงาน
อันนี้คือขบวนแห่คือวันที่13
ครับ
แล้ววันที่14และวันที่15ล่ะครับท่านนายกครับ
วันที่ 14นะครับวันที่14นี้จะเป็นสงกรานต์ไทยอุบล แห่ดอกไม้ถวายน้ำสงหลวงพ่อเงิน
อืม อาครับ
ปีนี้นะครับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดแล้วนะครับได้รับความ ได้รับความสำคัญคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะจะเป็นประธานในการอัญเชิญหลวงพ่อเงินเข้า ประดิษฐานณ บุษบกรถนะครับเพื่อที่จะแห่ไปตามหมู่บ้านและให้ชาวบ้านได้สรงน้ำครับ
เห็นอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าหลวงพ่อเงินก็มีความสำคัญกับทางชุมชนเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับคราวนี้กราบเรียนถามหลวงพ่อครับ
ครับ
เจริญพร
หลวงพ่อเงินนี้มีความสัมพันธ์หรือว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อชุมชนต่อชาวบ้านบ้างครับ
โดยสูงสุดแล้วนั้นหลวงพ่อเงินเนี่ยถือว่าเป็น องค์แทนรูปแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คืออย่างสูงสุดนะโยม แต่อย่างความเชื่อของในท้องถิ่นโยมผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาซึ่งเราจะเรียกเหล่านั้นว่าเป็นลูกผึ้งลูกเทียนของหลวงพ่อก็จะตั้งหน้าตั้งตาว่า ในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะมากราบหลวงพ่อให้ได้สักครั้งหนึ่ง แล้วเมื่อจะเดินทางไปในทำงานในต่างถิ่นที่ไกลก็จะมากราบลาหลวงพ่อขอให้หลวงบารมีหลวงพ่อนำคุ้มครองรักษา ไปอย่างนั้น
ครับ อืม
ก็จึงว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเงินนั้นมีอยู่ ทั่วทุกที่ไม่ใช่แค่ว่าในประเทศไทย
ครับ
เจริญพร
นี่แหละครับก็คือความสำคัญของหลวงพ่อเงินนะครับที่มีต่อชาวบ้านนะครับและคราวนี้ถ้าพูดถึงในกลับมาของการจัดงานตอนนี้ท่านนายกครับการเตรียมงานเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วครับท่านครับ
เจริญพร
ครับถ้าพูดถึงการจัดงานนะครับทาง องค์การบริหารตำบลของเรานะครับร่วมกับทางวัดปากน้ำนะครับได้ค่อนข้างจะมีความพร้อมมากนะครับเราเตรียมงานมาเป็นเดือนๆแล้วฮะ
อืม
คือเรา ได้ เคยจัดงานมาแล้วเราก็เอาปัญหาอุปสรรคตรงนั้นมา ปรับปรุงแก้ไข
อา
ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาครับ
ปีนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ
ไม่มีปัญหาครับมีความพร้อมมากที่สุดเลยครับกว่าทุกปีด้วยซ้ำไป
รวมไปถึง รวมถึงงานใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
เป็นงานใหญ่ขึ้นครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอฮะในด้านของ การกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านของการ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นครับผม
ครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ทางหลวงพ่อครับแล้วก็ท่านนายกได้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านให้มาร่วมงานในครั้งนี้หน่อยครับเรียนเชิญครับ
เจริญพรก็ ญาติโยมที่เดินทาง มาสู่จังหวัดอุบลราชธานีก็ดีและก็ญาติโยมที่อยู่ภายในจังหวัดอุบลราชธานีก็ดี ก็เจริญพรว่า ปีหนึ่งครั้งหนึ่งได้ถวายน้ำสรงหลวงพ่อเงินซึ่งเป็นที่ตั้งหน้าตั้งตาของลูกศิษย์เพราะฉะนั้น วัดปากน้ำจัดงานสงกรานต์ไทยอุบลแห่ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อเงิน700 ปีวัดปากน้ำบุงสะพังก็เจริญพรทุกท่าน ได้มาถวายน้ำสงหลวงพ่อเงินมาเที่ยวงานกัน ตลอดถึงวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 16 เมษายนนะโยมเจริญพร
ครับต่อไปครับเรียนเชิญท่านนายกครับ
ครับก็ขอเชิญชวนครับพี่น้องชาวจังหวัดบนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับได้ มาร่วม เที่ยวงานสงกรานต์นะครับงานนมัสการสมโภชสวดส่งหลวงพ่อเงินปีที่ 53 แห่งการปรากฏนามของหลวงพ่อเงิน 700 ปีจากใต้พื้นปฐพี สู่ศรัทธามหาชนครับ ซึ่งปีนี้ก็ค่อนข้างจะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวตำบลกุดลาดนะครับ ก็ต้อง ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับนี่แหละครับก็คือ รายละเอียดของงานนะครับที่วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณดรนะครับ พระมหาสุวัฒน์กิติเมธีเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ